บนโซเชียลแชร์บทความ 11 ประโยชน์ของโอเมก้า 9 เช่น ช่วยลดการสะสมของคอเลสเตอรอล ต้านอนุมูลอิสระ ไปจนถึงป้องกันมะเร็ง ชัวร์เหรอ เรื่องนี้ถ้าจริงก็มีประโยชน์และควรรีบบอกกันครับ แต่ก่อนจะแชร์ต่อต้องเช็คให้ถูกชัวร์ ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทย อสมท สอบถามกับอาจารย์ประจำภาควิชาอาหารและเภสัชเคมี คณะเภสัชศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับ บทความ 11 ประโยชน์ของโอเมก้า 9 นี่จริงเหรอครับ
มันก็จะมีจริงบางส่วน ส่วนมากคือยังไม่มีหลักฐานที่ชัดเจน
เขาบอกว่าโอเมก้า 3 และ 6 เป็นตัวประกอบสร้างโอเมก้า 9 ขึ้นมาจริงเหรอครับ
จริงๆมันไม่น่าจะใช่การบวกเลขตรงๆ ด้วยสูตรโครงสร้างของมันทำให้เราเรียกว่าโอเมก้า 3 6 9 แต่ไม่ได้หมายความว่าเอาเลข 6 กับเลข 3 มาบวกกันแล้วมันจะเป็นเลข 9 อะไรเงี้ยไม่น่าจะใช่
สำหรับ 11 ประโยชน์ของโอเมก้า 9 ที่เขาบอกข้อแรกช่วยลดการสะสมของคอเลสเตอรอลจริงเหรอครับ
คือมีหลักฐานว่าช่วยลด LDL cholesterol total cholesterol ซึ่งเป็นไขมันที่ไม่ดี แล้วก็เพิ่ม HDL ซึ่งเป็นไขมันที่ดีได้ แต่อย่างไรก็ตามยังไม่ได้แนะนำว่าให้กินโอเมก้า 9 แทนการออกกำลังกาย ซึ่งจริงๆการออกกำลังกายเนี่ยมันจะเป็นหลักฐานที่ชัดเจนที่สุดที่ทำให้เพิ่มไขมันดีหรือตัว HDL ได้ค่ะ
ข้อ 2 โอเมก้า 9 ช่วยกระบวนการเผาผลาญลดไขมันเลวจริงเหรอครับ
การเผาผลาญหรือเมตาบอลิซึมในร่างกายมันไม่ได้เกิดจากไขมันอย่างเดียวที่กินเข้าไป มันน่าจะเกิดจากการกินอย่างสมดุลมากกว่า
เขาบอกว่าข้อ 3 โอเมก้า 9 ลดการแข็งตัวของหลอดเลือด ลดไขมันเลว เพิ่มไขมันดี
น่าจะเป็นโอเมก้า 3 มากกว่านะ คือถ้าเลือกโอเมก้า 9 แทนกรดไขมันอิ่มตัวเช่นน้ำมันจากสัตว์ มันก็จะดีกับหัวใจและหลอดเลือดมากกว่า เพราะว่าไขมันอิ่มตัวจากสัตว์เนี่ยมันทำให้เกิดโรคหัวใจและหลอดเลือด คือเป็นการเลือกน้ำมันมากกว่า แต่ว่าผลการป้องกันขนาดนั้นหลักฐานยังไม่ได้ชัดเจน อาจจะเป็นการลดการเกิดโรคหัวใจจากการเปลี่ยนน้ำมันมากกว่าที่ตัวโอเมก้า 9 เองจะออกฤทธิ์ในการป้องกันหรือกระบวนการเมตาบอลิซึมต่างๆ
ข้อ 4 เขาบอกว่าโอเมก้า 9 เป็นสารต้านอนุมูลอิสระ
ด้วยตัวโครงสร้างมันเองมันไม่น่าจะเป็นสารต้านอนุมูลอิสระได้ มันเป็นสารที่ทำให้เกิดอนุมูลอิสระด้วยซ้ำในตัวของมันเองนะคะ
ข้อ 5 เขาบอกว่าโอเมก้า 9 กระตุ้นการสร้างโพรสตาแกลนติน
น่าจะเป็นคุณสมบัติของโอเมก้า 6 ที่มันลดปวดลดอักเสบ โอเมก้า 9 ไม่น่าจะเกี่ยวตรงนี้ ข้อมูลมีน้อย
ข้อ 6 โอเมก้า 9 ช่วยให้ผิวชุ่มชื้นยืดหยุ่นจริงเหรอครับ
คือโอเมก้า 9 เนี่ยอาจจะแบ่งเป็น 2 แบบ ก็คือจะเป็นแบบกินพวกน้ำมันมะกอก น้ำมันคาโนล่า น้ำมันรำข้าว กับแบบทานก็จะเป็นน้ำมันมะกอก มักจะมีการเติมวิตามิน E ร่วมด้วย วิตามิน E เนี่ยเป็นสารต้านอนุมูลอิสระช่วยให้น้ำมันหืนช้าลง เวลาที่เราทาผลของความชุ่มชื้นเนี่ยมันอาจจะมาทั้งจากตัวน้ำมันมะกอกเอง ทั้งจากวิตามิน E ที่เราเติมเข้าไป ส่วนการกินไขมันช่วยให้ผิวหนังชุ่มชื้นไม่แห้งกร้านอยู่แล้ว อาจจะไม่ใช่แค่โอเมก้า 9 ตัวเดียวแต่เป็นไขมันทุกตัว
ข้อ 7 โอเมก้า 9 ช่วยให้หนังศีรษะชุ่มชื้นจริงเหรอครับ
อันนี้ก็น่าจะเป็นในลักษณะของการทา ก็น่าจะช่วยได้
ข้อ 8 โอเมก้า 9 ช่วยลดอาการระคายเคืองอักเสบจริงเหรอครับ
ไม่น่าจะจริงนะคะ คือมันก็มีความชุ่มชื้นเนาะ ส่วนในเรื่องของการต้านอักเสบเนี่ยมันยังไม่ได้ชัดเจนขนาดนั้น
ข้อ 9 โอเมก้า 9 ช่วยปกป้องผิวจากแสงแดดได้จริงเหรอครับ
ไม่เกี่ยวนะคะ อาจจะเป็นจากคุณสมบัติน้ำมันของมันที่เคลือบผิวอีกชั้นหนึ่งแต่มันไม่น่าจะชัดเจนขนาดที่ว่าป้องกันผิวเสียหายจากแสง UV ลดการเกิดจุดด่างดำไม่น่าจะชัดขนาดนั้นนะ
ความเป็นไปได้ของหลายข้อเมื่อสักครู่อาจจะเกิดในโอเมก้า 9 แบบใช้ทาไม่ใช่การกิน
คือเวลาเราอ่านตรงนี้ค่ะอาจจะต้องดูนิดนึงว่ามันเป็นการกินหรือการทาเนาะถ้าจะกินเราได้ประโยชน์ถ้าเราเลือกน้ำมันมะกอกน้ำมันคาโนล่าน้ำมันรำข้าวหรือเป็นพวกอะโวคาโดหรือน้ำมันอัลมอนด์ก็จะมีโอเมก้า 9 ที่สูงในขณะที่มีกรดไขมันอิ่มตัวที่ต่ำส่วนในการทาส่วนมากก็จะเป็นทาผิวด้วยน้ำมันมะกอกซึ่งน้ำมันเนี่ยมันช่วยให้ชุ่มชื้น
ข้อ 10 เขาบอกว่าโอเมก้า 9 ช่วยป้องกันการเกิดมะเร็งจริงเหรอครับ
ตัวโอเมก้า 9 เองมันยังสร้างอนุมูลอิสระได้ด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นไม่น่าจะเกี่ยวข้อง
ข้อ 11 เขาบอกว่าโอเมก้า 9 ช่วยให้เซลล์ยืดหยุ่นลดการบาดเจ็บ
ในเรื่องของการป้องกันการทำลายจากอนุมูลอิสระเนี่ยมันควรจะเป็นสารที่มันมีฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระมันถึงจะป้องกันตรงนั้นได้ซึ่งตัวโอเมก้า 9 เองไม่น่าจะใช่
แล้วเราควรหาซื้อโอเมก้า 9 มากินเสริมอาหารไหมครับ
ไม่แนะนำให้กินเสริมไม่จำเป็นต้องซื้อมาเสริมไม่ใช่กรดไขมันจำเป็นที่ร่างกายสังเคราะห์ไม่ได้เหมือนโอเมก้า 3 กับโอเมก้า 6
แต่สรุปแล้วเรื่อง 11 ประโยชน์ของโอเมก้า 9 นี่เป็นยังไงครับ
บทความนี้มันถูกแค่ส่วนน้อยเท่านั้นนะคะอย่าแชร์ต่อเลยค่ะ
รู้ทันอย่างปลอดภัยเข้าใจประโยชน์ตามข้อเท็จจริงนะครับ ยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์ หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อ ร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์
ชัวร์ก่อนแชร์ ข่าวปลอมมันหลาย ระวังไว้แหน่ เช็กชัวร์ก่อนเชื่อเด้อค่ะ
สนับสนุนโดย กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ สื่อสร้างสรรค์เพื่อการเปลี่ยนแปลงสังคม